Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to
โอเคผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอัศวินกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาในกับฮีโร่ที่มีชื่อว่ามาเกงก้าในตำแหน่ง jungle นะครับผมก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งก็ โดนด่าเละเหมือนกันนะผมเอาตัวนี้มาป่านะ ก็อะไรนะกิลก็อดรับทีมรับตีนคนเดียวเยอะอยู่ <laughs> ก็เอาอาญามาโรมมิ่งก็แน่นอนครับผมกิลก็อดต้องรับตีนนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ฟาร์มไวใช้ได้เลยนะครับผมมาเกงก้า ซึ่งก็โดนด่านะแน่นอนครับตามระเบียบ คิดไงเอาตัวนี้ฟาร์มผมไม่ตอบก่อนนะ ก็ rank ผมก็อยู่ใน Diamond 2นะครับผมก็ ไม่ไปไหนหรอกวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยชดใช้กรรมนะครับผม ก็ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนละกันนะครับผมก็ สำหรับ rune ก็ใช้เป็น Desolate หรือเปล่าเขาเรียกว่า ไม่ดูฮีโร่ทีมตัวเองเลยเอาป่ามากูโดนด่าอีกแล้วเกมนี้ แน่นอนครับผมเอาตัวนี้มาป่าผมโดนด่าแน่นอน นะครับผมแล้วก็ความไวกว่าบัสอีกดูดิ โอ้โหข้างล่างนัวกำลังนัวเนียกันเลยครับผม เดี๋ยวเราฟาร์มให้ได้แดงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแก๊งล่างกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะรอเลยแล้วกัน attack ให้เพื่อน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่า ตัวนี้แหละป่าสุดโกง เดี๋ยวรอนะครับผมต้องรอ เลือดน้อยแบบนี้ต้องโดนแล้ว โอ้โหโดน stun โดนยกนี่แน่ ulti ตุ้มได้มา first blood เลยนะครับผมเฮ้ยเชียละครั้ง ในช่วงนี้ทุกคน เน็ตมันเป็นไรวะ หรือว่ามันเป็นอยู่ที่แค่ของผมอะเนี่ย มันจะแบบสลับ 4G บ้าง 3G บ้างเนี่ยตลอดเลย ถ้าของใครเป็นแบบผมก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผม หรือใครมีวิธีการแก้อย่างไรก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ อย่างนี้ผมวาร์ปกลับบ้านดีกว่า วาร์ปดีไหม หรือว่าบวกต่อดีว่าแม่งเวนหน้าบวกคลิปหายเลย โอเค ตอนนี้เราต้องฟาร์มต่อละ เราก็ได้มัน1 kill นะครับผมพร้อมกับ first blood โอเค เราก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ ก็ด้านบนเป็นกิลกอดนะครับผมปะทะเลนกับฟลอเรนติโนนะ แต่ผมคิดว่าฟลอเรนไม่น่าตึงสักเท่าไหร่นะ ดูจาก สภาพแล้ว ก็ได้มาเป็น ของฟาร์มเล็กนะครับผม ก็มีชื่อว่าอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม อย่างนี้ก็ แม่งเน็ตเป็นอะไรวะ เอาฟลอเรนหาเรื่องนี่วะ ฮันนี่หาเรื่องเจ็บตัวใช่ไหม มาเดี๋ยวหมอก็ฉีดยาหน่อยละกัน เจอพิษเข้าไปนะครับผม โอ้โห ตัวนี้ถือว่าพิษแรงมากนะ ยิ่งช่วงต้นเกม late game นะผม แต่ถ้าเอ้ย ช่วงต้นเกมกลางเกมตีเพราะว่า late game ก็จะออก ทรอยกันหมดแล้วนะผม ตัดกลับมาผมลงมาแกงล่างแล้วอย่างนี้ต้องมีศพแล้ว ไปอีกหนึ่งศพนะผมเรียบร้อยโอ้โหฮันนี่ กดแข็งได้ด้วยนะ แฟนยานตีผมนะ ตอนนี้ผมต้องกลับไป ลอยอะไรแล้ว กลับไปไล่ต้นบัตนะครับผม อันนี้บัตก็โอ้โหห้าวดีซะเหลือเกิน ผมไม่กลัวนะบัต ถึงแม้เขาจะโดดใส่ผม ผมก็แบบไม่ได้บางขนาดนั้น โอ้โห ได้ผมนะ สวยครับ ก็4คิวนะครับผม ทั้งเกมแล้วก็ตอนนี้แบกอยู่นะ ตอนนี้คิวกดเขาก็ไม่บ่นเลยนะว่าผมเอาตัวอะไรมาป่า โอเค ผมจะตามหาเวนเลยแล้วกัน เวนอยู่นี่นะ อุ้ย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 ชิบหายแล้ว เดินไม่ไหว โอ้โห โอ้โห โตโร่ตัวเดียวเลยเกมนี้ โอ้โห มา ตายก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราก็มาเติมร่าง ผมจะไม่เก็บบูหรือว่าเก็บอะไรนะทุกคน ตอนนี้เราต้องบวกก่อนแล้ว ถ้าฟาร์มอยู่เสียเวลาแน่ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังแย่ นี่แน่ มาลาสเลย อยู่ช่องไหนมาไม่ ดูเถอะนะ กูบอกแค่นี้ว่ากูดูพี่กิตมา <laughs> จริงๆนะผมได้แบบเปลี่ยน ผมเห็นพี่กิตนะ เขาเล่นอยู่ มา อย่างนี้บวกก่อนแล้วกัน มึงดูความแรง ดูความแรงสิ ดูเลน เห็นหรือยัง แม่งตัวโลกกวนตีนชิบหายเลย จังหวะมัน สกิลหนึ่งแล้วก็อันตีของมันนะ แม่งลอยตลอดเลย นี่ ผมจะพิมพ์บอกเขานะว่าผมดูช่องพี่กิต แต่ว่าขี้เกียจอ่ะ ไม่อยากพิมพ์ละ เล่นดีกว่า นะครับผม ตอนนี้ป้อมก็แหกเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมเห็นพี่กิตเขาเล่นอยู่นะครับผมนานแล้วแหละ ถ้าใครได้ดูก็น่าจะเห็นนะ เพราะว่าตัวนี้โหดมาก ตอนพี่เขาเล่นก็ประมาณนี้ครับผม โดนด่าเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่แคร์นะ อะไรเข้านักหนาว่ามันจะทำให้เครื่องผมค้างตลอดนะ ผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องผม เพราะว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือแม่งมือถือผมกาก ตอนนี้ผมก็แตกไปที่เรียบร้อยนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่า มือถือผมกากมากนะครับผม แรมแค่3นะ นะครับผม สเปคมันน้อยนะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผม โอเค อย่างนี้ผมคิดว่าโตโร่ไม่น่ารอดนะ ผมดูจากสภาพเลย ตายซะ โห บัสเพื่อนรักไม่รอดครับผม บัส เลือดแค่นั้น เตรียมรับคิวได้เลยครับผม ก็ได้มา7คิวแล้วนะ ถือว่าแรงมากนะ เป็นตัวที่ฟาร์มไวใช้ได้เลยแหละ ถ้าเทียบกับ mage หลายๆตัวก็ผมคิดว่ามางิงก้าฟาร์มไวสุดนะ หรือเปล่า ไม่นับกีฬานะทุกคน นับแบบ mage เพียวๆ โอ้เฮียโดนแย่ง อาจจะมีคำหยาบบ้างนะ ผมต้องขออภัยด้วย แต่ผมคิดว่ามางิงก้าในบรรดา mage น่าจะฟาร์มไวสุดแล้วนะ พ่อเล่นมายืนมองอะไรฮันเน่มองใครมองจ้า มานี่เลย จะลำเหรอ วิธีการ combo นะครับผม เราโป๊ก skill 1 skill 2นะ แล้วเราดูแบบ จังหวะ บนหัวของศัตรูอ่ะ มันจะมีแบบเลข1เลข2นะเลข3 4 5ประมาณสัก 4-5 ให้เรากด ulti นะครับผม มันจะเต็งมากนะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน combo กับ skill 1หรือว่า skill ที่2นะ เรา ปา skill 1 skill 2แล้วก็กดตีธรรมดานะผมเลี้ยงไว้นะครับผมเลี้ยง stack พอกบอะไรเหรอพอครบ5ให้เรากด ulti นะครับผมมันจะแรงมาก ยิ่งถ้าแบบอยู่เป็นวงน่าจะโดนทุกตัวครับผม โอเค อย่างนี้เราลงไป เคลียร์เลนล่างก่อนนะผมเห็นมาจ้ามันดันมาเมื่อกี้นะ เกมนี้เราก็เล่นก็ ผมคิดว่าไม่น่าตึงเยอะนะ ก็ตึงแหละ โห ได้ทั้งมังกรได้ทั้งดาบ เฮ้ย มันได้แต่มังกรนี่ไงไม่ดาบอะ โอ้ เอาเฮ้ย ใครไปแย่งดาบออนเน่ทำอะไรตรงนี้เนี่ย โตโร่คิวยากนะเลือดมันเยอะกัน แต่มันไม่น่าออกกันเวทนะผมคิดดูนะ ก็ทีมนู้นแปลกนะ ผมแรงขนาดนี้ยังไม่ออกทรอยมาอีก ฟอเรนรักไม่เจอกันนานนะนั่นนี่ ทุกคนมันตีหนีไปแล้วนะครับผม มานี่เลย แตกหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยืนสบายดี เพราะว่าบัตไม่มี แค่บัตตัวเดียวไม่มาล้วงผม ผมก็ยืนสบายเลยครับผมเกมนี้ ผมว่าไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยครับผม เป็นกิลคอสหรือเปล่า อ๋อ เป็นตูเลนนะผมได้ไป เอาล่างโดนอีกแล้ว เอาแครี่กูโดนอีกแล้วว่ะ วิ่งไหวไหมเนี่ย แต่ผมก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยนะครับผมกับอาญานะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ ลมตัวนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะมันแค่เกาะบนหัวมันไม่ค่อยแบบสร้างประโยชน์ให้ทีมไฟสักเท่าไหร่นะ ทีแรกเกมนี้ผมจะเล่นเอลสูตเนี่ยแต่แม่งโดนแบน ขอ1คิวแล้วกันครับผมก่อนกลับบ้าน โอ้โหไม่ได้ว่ะถอยเลยเพื่อนถอยเลยถอยเลย เฮ้ยถอยถอยถอยกูนี่เลยถอยชิบหายแล้ว ตัดมาอย่างนี้ผมต้องเอาแวนก่อนแล้ว โอเคโอ้โหลัดได้สวยนี่ ผมพยายามตัดแบบให้ท่านผู้ชมดูตอนบวกอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่ามันจะยาวมากคลิป ดูไม่มีประโยชน์โห ผมว่ามัน แล้วขอบคุณมันหน่อยอันแน่บัสโอ้โหห้าวดีซะเหลือเกิน ห้าวนักใช่ไหมห้าวหลายก็ตายซะ9คิวนะครับโอ้โหคิวเยอะจัด ถ้าเรายืนตำแหน่งดีๆก็โหดนะครับผมตัวนี้แต่ว่าต้องระวังหน่อยเพราะว่า มันเดินช้านะแล้วก็โดนล้วงง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนด่านะ ต้องรับแรงกดดันได้ฟอเรนติโน่เลยจ้ะฆ่ามึงกูได้20กูฆ่าคีปดีกว่าฟอเรน แม่งโยนหรือเปล่าในเกมนี้ โอ้โหแบบนี้เอาเวนเลยแล้วกัน มาดิโอ้โหเวนยิงแยงยิงแยงทุยยิงแรงยังวะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอไปท่านผู้ชมด้วยผมเป็นคนที่พูดแบบติดๆขัดๆแล้วก็ผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องนะครับผม <laughs> โอเค13 นาทีแล้วโอ้โหเล่นยังยาวจัด โทษ555ขอลงคลิปนะ ไม่เป็นไรโหน่ารักจัด บางเกมมันก็ได้แหละอาญาแต่ถ้าเกิดเจอโถมก็มา ผมว่าไม่น่าไหวนะ ถ้าเกิดทีมอีกฝั่งมันเข้มแบบตึงจัดอะไม่ไหวหรอก ของนู้นมันมีโรงอย่างตัวยืนแบบตัวค้ำอะไรพวกนี้ครับผมครับสมมติว่ามีอารามพวกนี้ เราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมได้เลยเพื่อน ผมขอเคลียร์เลนก่อนแล้วกันครับผม ต้องอย่าลืมนะเราเป็นป่าเนี่ยเราจะต้องเคลียร์เลนด้วยนะครับผม ทุกเลนนะครับก่อนที่เราจะบวกเดี๋ยวผมดูจังหวะนี้ก่อนนะโอ้โหนัวเนียนัวนี้อ่ะโอ้โหจบไฟหรือเปล่าเนี่ยเอามาจ้าโดนหอกเรียบร้อยครับผมผ่าหัวไปเลยหนึ่งทีฟอเรนติโนเข้ามาลำแบบนี้เรียบร้อยครับผมเหลือโตโร่กับเวน2ตัวจังหวะนี้ไม่รอดครับผมจบไฟได้เลยครับ ก็ตัวนี้เป็นโอดนะทุกคนลองเอาไป ฝึกเล่นกันดูนะแต่ผมไม่แนะนำให้ลงเล็กนะ อาจจะโดนด่าได้ เนี่ยทวงบุญคุณอีกแล้ว กูอะแบกโอ้โหเค เก่งจริงๆเลยกิวกดอะ ป่าแบกนะผมไม่แบกหรอกเพื่อน โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย